โอ้งามอยู่เลยครับพี่น้องนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุ่งป่านาอาทางไกลทางไกลบัดสุภุสุคนครับ มื้อนี้ก็มาพอกับช่องเลาะป่า channel ในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พศหกเจ็ดเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวจอยก็ มาหาผักขอนแก่นเนาะครับเนาะตามหาผักขอนแก่น มากับหลายช่องอยู่ครับมื้อนี้ครับมีช่องแม่นะพะลุยเนาะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ ช่อง แม่กีพาลุยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้มีแต่พี่พี่น้องพากันมาครับผมกลับไปลุ้นไปชมเมืองครับว่ามื้อนี้สิได้สิมันจำได้เนาะครับผักขอนแก่น บ่าวจอยกับห้ากันมาเก็บครับ ครับไปลุ้นไปชมไปติดตามเมืองครับไปครับ
จ้า
ดูไกลๆบ่เห็นครับผม
เอาเด้อนะต้นน่ะเด้อ
พี่น้องคนครับ สูงสูงครับ นี่ครับต้นใหญ่เพิ่น เดี๋ยวบ่าวจอยกองมันครับ ครับ บ่าวจอยก็พอเลยครับ อู้ช่อนี้งามครับพี่น้อง งามเลยครับ พี่น้องตอนไหนบ่ทันเคยกินเคยชิมนะครับ ก็ลองมือนะครับเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บก่อน เก็บผักขอนแก่นก่อน โอ้มีมีสองครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บตัวต่ำๆก่อนครับพี่น้อง นี่สูงครับ โอ้งามอยู่เลยครับพี่น้องนะ โอ้
ก็ผม
ช็อตนี้งามงามครับ
ก็ผมผมเนี่ยพูดจริงๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บผักก่อน
แม่นนะ
โอ้ครับพี่น้องหนึ่งสองสามครับ สามหมองนะครับพี่น้อง บางบางอันต้นหนึ่งมันจะมีแตกเงาออกมาจะมีหลายอยู่ด้วยครับเนี่ย ครับ มันมากก็ถือว่ามันอยู่ครับ หลายคนมาเก็บนำกันครับมัน งามเลยครับพี่น้อง เก็บลงไปครับผม โอ้ สวยงามอยู่ครับ นะครับ ถือว่าสูงไงแล้วครับเนาะ โอ้ เก็บกับขาสั่นเหลือเกินครับ โอ้สวยๆครับพี่น้อง สุดยอดครับวันนี้ เอาครับพี่น้องอยู่ห่างกันบ่เห็นครับผม ไกลครับไกล โอ้ยงามครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหต่ำๆกับนี่ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ก็มีเนาะ โอ้อยู่ตั้งแต่ผมก็มีครับ มาครับ โอ้ทำไมคนจะ
เห็นยอดพักเลยบ่ไปทางเนาะ มารอไปอยู่บ่ ไง มีอยู่บ่ ปุ่นเร็ว
มันเป็นว่ามีอยู่ครับแต่เก็บกันหนึ่งก้อนครับผม
เดี๋ยวยังเอามานะ
งามครับพี่น้อง เอาเก็บตัวนี้ก่อนครับผม เอานี่ครับ เก็บกันเลย นี่ครับตัวตำมันครับ ตัวตำนี่เป็นจอดอกห้างกระโปรงนะครับเนาะเราก็จะเด็ดเงาเลยครับ นี่จะเป็นบริเวณไม้เตี้ยๆนี่จะเป็น บริเวณของห้างหมูป่าเนาะครับเนาะ เมื่อก่อนเพิ่นมาเฮ็ดห้างครับนี่เพิ่นก็จะกัดกัดไปเนาะครับเนาะ นี่ครับ กัดใหม่บริเวณนี้จะเป็นห้างๆนี่ครับหมูหมูป่าครับผม เพิ่นจะมาเฮ็ดหมู ให้ลูกเพิ่นอยู่เนาะครับหลบฝนครับผม นี่ครับบริเวณนี้ครับ ยาย
ฮะ
งานมุกดีครับ
เออหนอนเดียวนะ
อู้งานมุกเด้อครับนี่เด้อ
กูเอาละไว้น่ะ
นี่ครับ
หย่อนเดียวเป็นหย่อน
นี่ครับผู้จัดการทีมครับ พอ พอแสงนะครับพี่ชายครับผมพี่แสง ครับพี่ชายครับผม
อ่าสวัสดีครับ
เพิ่นก็เฮ็ดช่องคือกันเด้อครับช่องเพิ่นช่องแม่นาพาเลาะแต่ว่าแม่นาบ่ได้มาครับมาแต่พ่อนาครับมื้อนี้ ผู้จัดการทีมครับเพิ่นพามาเลาะป่ามื้อนี้ครับ อ่า เช็คเนี่ยครับเช็คเนี่ย ครับ อุ้ยครับพี่น้อง ปาด
ไงได้หลาย
งามเลยครับ โอ้ของใหญ่นี่ ของใหญ่ก็ได้หลายกันครับ โอ
ซ้ำนี่ละอยู่ใน้ว่านก็ได้ซ้ำนี่ละ
ย
เออ
เบิ่งของไอ้จอยไอ้จอยเจ้าคือเฮ็ดโพดเฮ็ดเหลือแท้
ของผมของผมแห้ง แห้งคักครับพี่น้อง
โอ้ เฮ็ดโพด เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโพดกูมู
เอาใจได้หลายกว่าหมู่
นี่ครับแม่กิ๊กครับ
บ่ปานใด
โอ้ของแม่กิ๊กเต็มหน่อยก็บ่าวจอยครับเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเก็บเพิ่นเพิ่นเด็ดเนาะครับเนาะบ่าวจอยปุ่มมาเลยครับผม บัดเฮาไปพักค่อยไปไปเล่มเด็ดออกเนาะครับเนาะ ม่วนการนั้นมาพอบ่าวจอยก็ฮักก็เคยมาเก็บ เทื่อแรกครับผม มาน้ำเพิ่น มีดอกอยู่ เอาครับ นี่ครับพี่น้องต้นมันครับ นี่ครับ ครับ มีอยู่ เราก็จะเก็บกลางมันออกนะครับเนาะ เด็ดตัวกลางมันออกครับ โอ้ยงามๆครับพี่น้องตัวนี้ โอ้ยสวยเลยครับ ต้นมันเอ้า มีสองเลยครับมีสองช่อ นะครับพี่น้อง สองช่ออยู่เนาะ สองช่ออยู่ตรงกันครับพี่น้อง สวยๆครับ มีอยู่ครับมีอยู่
เก็บอยู่ทางยายน่ะ นี่เก่งเก่งเก่งนี่
โอ้ตัวนี้จะมีสองช่อครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาฮอดรถแล้วเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวไป สรุปคลิปกันอยู่บ้านนะครับเนาะ ว่าได้หน่อยได้หลายปานใด ขันจกเขาจกออกมันก็สิ เฮ็ดให้มันดอกมันหล่นเนาะครับเนาะ จกออกตัวเดียวครับ เดี๋ยวไป ปิดคลิปกันอยู่บ้านครับผม ไปเลยครับ
เอาละจ้า มื้อนี้บ่าวจอยไปเก็บผักขอนแคนจ้า
สุดยอดเลยครับเมื่อยเลยครับ
เป็นจังไดอ้าย
โอ้สุดยอด
มื้อนี้บ่าวจอยมาสรุปอยู่บ้านนะจ้าฝ่าวแห้งจ้ามื้อนี้สิไปงาน
ขาวดำครับมื้อนี้ก็เลยได้มาตรงมาสรุปอยู่บ้านแล้วก็อีกอย่างหนึง
แม่นจ้า
ก็ขันจกออกดูดอกมันก็จะจะหลวงนะครับเนาะก็ได้มาสรุปอยู่บ้านครับผม อ่ะมาเบิ่งผลงานกันเลยครับ
ใช่ละอ้าย ต้องคอยบ่อ้าย
ต้องคอยครับ
อุ้ยพี่น้อง
นี่ครับ
ปาด
สุดยอดเลยครับผม อลังการเลยครับมันนี้
โอ้ยได้หลายอยู่นะอ้ายเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยได้หลายครับผม
<laughs> มันมื้อนี้เราไปเทื่อแรก <laughs>
เออแหล่ด้วยครับนี่ เออแหล่ของบาวจอยครับ
อ้าวเพิ่นได้หลายอยู่จ้ะบ่าวจอย
ตัวนี้ บาวจอยจะบ่ได้ตัดเพื่ออันนี้เนาะครับ เก็บมาเป็นถ้วน แต่ว่าตัวนี้จะ
โอ
เก็บ้มาแบบนี้ครับ
ตอนนั้นบ่ได้ตัดแม่นบ่อ้าย
ครับ
โอ้ยถือว่าหลายอยู่จ้ะพี่น้องหมานสุดยอดจ้ะ
อันสุดยอดครับมันนี้ครับถือว่าได้หลายอยู่ครับพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวจอยปีนภูจ้ะ
ครับ พิกัดของเราก็ จะเป็นปลาของน้องเมกนะครับ ไปเก็บอยู่ผู้ของน้องเมกด้วยครับเด้อ ครับตำบลนาคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ บ่าวจอยก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์ดสู่ผู้ทุกคนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามให้กำลังแรงใจบ่าวจอยครับผมบ่าวจอยขอฝากไว้ด้วยครับเลาะป่า channel แฟนเพจ ครับสำหรับคลิปนี้กันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดใจก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจอยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวจอยขอตัวลาไปก่อนครับคลิปไหนคลิปไหนพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ งามๆจ้ะ
โอ้สุดยอดเลยครับวันนี้ครับ